มาแล้วจ้า ทุกคนดูก่อน น้าปองเปิดประตูให้ฟืบ นี่ไง เข้ามาด้วยกันจ้า น่ารักโนทุกคน อืม เอ็นดู คือแบบ คนโก้ ลืมเอากางเกงยีนขายาวมา เอ็นดู ไปไปโอริโอ ลืมเข็มขัด คืออะไร ทุกคนเขาน่ารักมาก วันนี้บอกเลย เดือนนี้ทั้งเดือนทุกคนซื้อเลยคอนน่ะ เขาน้องๆเขาน่ารักมาก คือแบบ ดีงาม กกหูเต็มวง เล่นกันตลอด เพลงแทบจะไม่ได้ร้อง อืม เขาน่ารักกันจริงๆ พวกเรานี้แบบว่า อ้าปากค้างเลย ฟิลก็แบบไม่ได้ฟังเพลงอยู่แล้วไง เออ น้องยืนคุยกันก็ ก็ดูอ่ะ เออ ชอบเขาไง รักเขา อืม เขาน่ารักจริงๆ ทุกคนบอกเลย ทุกคนต้อง ต้องได้ดู ไม่พูด ไม่พูดมาก ไม่พูดดีกว่า
One, two, three, yeah อ่ะโอ้เฮ้ยเฮ้ยฮะ
อ๋อ ตอนจบมันว่าอย่างนี้ใช่ไหมเพลงเนี้ย
แมน
ใช่
ลืมไปแล้ว
ไอ้ก็ลืมกูลองถือเพราะว่าว่างั้นไม่ค่อยได้ร้องจบเพลงนี้ ส่วนมากเล่นไปทัวร์ไปทีมเลยก็บ่ลองเลย
เอามาโกโอ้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 อ้าว ขอบคุณครับ
อันนี้ต้องขออภัยสถานที่ด้วยนะครับ ที่ใส่กางเกงขาสั้นขึ้นมาเพราะผมยืมกางเกงยีนมาครับ
แล้วเราต้องขออภัยสถานที่ด้วยนะครับ เพราะว่าผมใส่กางเกงขายาวมาแต่
เอากางเกงมา แต่ลืม
เข็มขัดมาครับ เข็มขัดก็เลยจะดูเหมือนอบตเหมือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าเป็นของคุณป๊อปมงคลครับ
คุณไม่บอกผม
อ่ะถ้า
ผมผมไม่ได้เอากางเกงยีนมานะ
อ่ะ
ควักเข็มขัดมาสองอัน เพื่ออะไร เนี่ย เอาจริงๆนะอยู่ในกระเป๋า
อ่า
เกงไอเข็มขัดสองอัน เข็มขัดสอง เขาเรียกว่าเป็นอะไรครับ สองด้าม
สองเชือก
เออสอง สองชิ้น สองอ่าสองเส้นสองเส้น เข็มขัดสองเส้นแต่กางเกงยีนไม่เอามากางเกงตัวนี้
อ่า
เอามาสองตัวคือใส่ตอนเช้าของทั้งสองวันใส่เช้าพรุ่งนี้และใส่เช้ากลับบ้าน
อ่า
กูไม่เหลือแล้วตอนนี้เหลือตัวเดียว
โอ้ยอย่าไปซีเรียสครับ ก็ใส่ซ้ำๆไปนั่นแหละแต่พรุ่งนี้ผมก็จะใส่กางเกงตัวนี้อีก
ทำไมครับ เอ่อขอประทานโทษประทานอภัยถ้าเห็นผมใส่สีขาวแบบนี้อีกแสดงว่าผมไม่ได้ซักก็อย่าแซวกันผมอายนะครับ
ฮะ
อะ
พรุ่งนี้เจอกันพิษโลก
ผิดโลก ก็ใช่ใช่
อ่ะ
เอา โอ้ยอายคนแย่เลย ให้ไปซื้อใหม่ดีกว่า พรุ่งนี้ก็อาจจะกางเกงขาสั้นเหมือนเดิมนะเพราะกางเกงกางเกงยีนซื้อมั่วไม่ได้ผมนะผมบีแข็งไง
อ่า ก็เลยต้องต้องคัดหน่อยว่า
ต้องคัดหน่อย เอฟ ซี ส่งมาให้เยอะมากกางเกงยีน
ครับผม
สมมติ เอฟ ซี ส่งมาให้หนึ่งร้อยตัว กูใส่ได้ห้า
อ่ะ แล้วอีกเก้าสิบห้าก็คือ
มันขาหน่อยเบิดเลย
อ๋อมันขาหน่อย
ใส่ไม่ได้ แล้วจะให้น้องกับให้พ่อใส่ไม่ได้นะ
เอาทำไมครับ
พ่อกับน้องก็บีแข้งใหญ่เหมือนกัน
โอ้ ก็ทำไมไม่บอก
นะ
ก็ทำไมไม่บอก
ทำไม
จะได้เอากางเกงน่ะมาให้ช้างใส่
ตอนมาถึงเขานั่งเขานั่งกินข้าวกันข้างล่างผมก็เลยมาถามเฮ้ยกูคิดว่ากูลืมกางเกงมาว่ะเฮ้ยไม่ได้ยากอะไรหรอกเอายืมขอยช้างก็ได้ บอกเลยขนาดเขาบักสั่งนุกธนดลสี่คน
เอ้ย ไอ้ช้างมัน smart ขนาดนั้นนะ
smart อ๋อ
ดูเนี่ย
สรุปสรุป
นู่นไงน้องๆเขาแอบชอบไอ้ช้างอยู่น่ะ
คนไหนคนไหน
นั่นตรงกกเสาตรงนั้นน่ะ
คนไหนคน
ตั้งแต่ตอน sound check แล้วเนี่ย
อ๋อน้องๆอ่า เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ น้องๆเด็กเสิร์ฟเหรอ
ใช่ครับ
น้องๆคงอยากเจอของยุโรปสิท่า
ก็โปรโมทไปแล้วว่า อันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจไก่ชน
นี่โอเคนี่ไก่ชน
มีไก่ไก่ประมาณพันกว่าตัว
พันกว่าตัว
แล้วอันนี้เป็นเจ้าของฟาร์มช้าง
<laughs>
มันก็เลย ตอนนี้ Top of the Town
อ๋อ Talk of the Town
อ่า
อ๋อเลี้ยงช้างมันก็ต้องทำให้เหมือนช้าง แล้วชื่อก็ช้าง
อ่าใช่เพราะครอบครัวธุรกิจครอบครัวตระกูลเขาเป็นคนที่เลี้ยงช้างมาก็เลยได้ชื่อน้องช้างครับ
อ๋อแต่แต่ก่อนแต่ก่อนมันหล่อมากนะทุกคนไปส่องเฟซมันดูแล้วก็เลื่อนกลับไปหารูปเก่าๆมันดูนะ
เอ้า แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
อะ
เดี๋ยวนี้
ก็หล่อ มันสัญญากับผมไว้เมื่อปีที่แล้วว่ามันจะลดลดหุ่นผ่านมาเกือบสองปีแล้ว ผมจะลดหุ่นอยู่พี่เนี่ยปีหน้าผมจะเข้าฟิตเนส
ออกกำลังกายไม่ได้ครับทีมงานผมทีมงาน
ออกกำลังกายไม่ได้เพราะว่าแสดงว่าอ๋อนี่ก็เจ็บขาเจ็บมือดิ ใช่ไหม
เสียเวลากินเบียร์
<laughs>
เอาล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ยกูเงินแต่นอ
ล้อเล่นครับล้อเล่น
ฮะ
ล้อเล่นเฉยๆครับ
เชื่อไหมครับว่าล้อเล่น ปวดเงียววะ
อ่ะ
กูไปเงียวข้างหนึ่งเลยวะ จะพาลองจะพาลองมึงบอกก่อน ให้ปวดอีหลีขันมันผ่านไปเจ้าน้อยมันทรมานนะ รัดไว้ก่อนอุ้ย เป็นความคิดที่ดีว่ะ
ทำหมันไปในตัวเลยครับ
เอา เอา โอเค
พี่ ขอประทานโทษ มันใหญ่เกินไป ไอ้ที่คิดว่าของกูใหญ่แสดงกูเนาะ เดี๋ยวไปเงียบไปนึง
อ่ะ เนี่ย ทิ้งขี้ไว้อีกแล้วครับผม ไม่เป็นไรครับ สวัสดีกับเจ้า สวัสดีเจ้า สบายดีป่ะเจ้า
ใช่เหรอ ถูกไม่ถูกใช่ไหมครับ ไม่ถูกเออ
สงสัยจะข้ามไปนิดนึง
สบายดีกอ กินข้าวแล้วไป
ผมว่ามันน่าจะเหนือเกินไปนะ เหนือจนข้ามฝั่งไปแล้วตอนนี้
ฮะ เนยเนย
น่าจะข้ามฝั่งไปทางลาวแล้ว
เราจะข้ามฝั่ง อ๋อมันต้องกิน กินข้าวแรงกับหยัง อ๋อ อ่ะอีกคำหนึ่งก็ คิดถึงหา กึดตึงหาตัวเนอะ เป็นปะ อุ้ยใช่หรือเปล่าครับ ใช่อยู่อ่ามีคำอะไรที่พีคมากกว่านี้ไหมครับ อีกสักพักจะมาเป็นคนเชียงใหม่แล้ว เพราะว่า คนเชียงใหม่น่าฮักปะล่ำปะเหลือเลย คนเชียงใหม่น่าฮักจริงๆแต่กา